วันนี้เราจะไปกินไอติมโมจิกันนะคะ อร่อยมาก ได้ละ ยาเบาครับ อืมอร่อย เรื่องปลาทุกคน อร่อยมากครับ อืม ไอติมมากเลย ดูนม วัว